อ่ะ คลิปนะครับ หาสินค้าขายดีนะฮะ บน eBay นะครับ คลิปนี้ไม่ได้กำไรเยอะ แต่ออกรัวๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนนะฮะ หาในร้านสะดวกซื้อทั่วไปสร้าง feedback บน eBay จะช่วยทำให้ร้านเราขายได้ดีขึ้น ถ้าเกิดเพื่อนๆ ลองหาสินค้าแนวนี้มาประดับร้านดูนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนให้คุณสร้างรายได้ขายฝรั่งกำไรดีนะครับ ผ่าน eBay Amazon แล้วก็ถ้าเกิดมือใหม่จริงๆ ผมอยากให้เริ่มด้วย eBay เพราะว่าสามารถเริ่มต้นธุรกิจด้วยแบบจับเสือมือเปล่าได้ก็คือ คุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เพราะฉะนั้นพอเราขายชิ้นแรกให้กับฝรั่งได้เนี่ย คุณจะได้กำไรทันทีนะครับอ่าแต่ถ้าเพื่อนๆบางคนที่เรียนกับเราก็คืออาจจะลงทุนเพื่อเอาความรู้ซื้อแบบทางลัด ไม่ต้องแบบลองผิดลองถูกเองอีกครึ่งปีหรือหนึ่งปีหรือสองปีนะครับ แล้วก็มีกลุ่มช่วย support ดูแลเพื่อนๆนะฮะ ช่วยทำไปด้วยกันนะครับ อ่ะ ก็ถ้าใครสนใจเรียนก็ติดต่อได้ที่ oatonline dot com เว็บไซต์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า แล้วก็ ไลน์ แอดนะครับ แอด โอ๊ตออนไลน์ นะครับ ขายของนิดนึงนะ อ่ะนะครับโบช่วงนี้นะฮะ สิ้นปีนะครับ โอ๊ตออนไลน์ วิเคราะห์ธุรกิจให้คุณนะครับ ก็ถ้าใครนะฮะอยากรู้ว่าสินค้าที่อยากขายนะครับ จะ work ไม่ work ไหมนะฮะ บน eBay Amazon โอ๊ตออนไลน์ วิเคราะห์ฟรีๆนะครับ สองช่องทางนะฮะ เพื่อนๆก็ส่งมาได้ที่ oatonline com at gmail หรือ ไลน์ แอดนะครับ แอด โอ๊ตออนไลน์ นะครับ ชื่อสินค้าที่คุณอยากรู้ แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษที่คุณคิดว่าใช่นะครับ ส่งมาเลยได้กับ สอง ช่องทางนี้นะ เราก็จะวิเคราะห์กราฟให้นะครับ แล้วก็ให้ keyword แนะนำด้วยว่าธุรกิจนี้มันจะ work ไหม work น่าทำไม่น่าทำบน eBay Amazon ตลาดใหญ่เล็กขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ อ่ะครับ มาที่สินค้าชิ้นแรกเลยนะครับผม ขายได้ สองจุดสองสี่ แต่ค่าส่ง สิบสอง เหรียญ อ่า ก็ได้อยู่นะ ผมบอกเลยว่าไม่ไม่ได้หนักมากนะครับ เบาไม่ถึงขีดนะครับ แล้วก็ขายที่ เจ็ดสิบห้า บาท ค่าส่ง สี่ร้อยสี่ นะครับ ประเด็นคือ อ่ะ สมมุตินะ ถ้าไม่ถึงขีดนะครับ เราไปดูที่ไปรษณีย์ไทยนะฮะ เพื่อนๆสามารถส่งได้นะครับ ส่งแบบ tracking ก็ได้ด้วยนะฮะ นี่ไปที่เว็บไปรษณีย์ไทย อันนี้เราจะส่งแบบประหยัดนะครับ ช่วงโควิดเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนถึงนะ ถ้าคุณจะลงทะเบียนนะครับ e-packet นะครับ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ บาทนะครับ ชิ้นนี้เนี่ยผู้ขายเนี่ยเขาได้เอ่อเก็บค่าส่งที่ สี่ร้อย บาท หาก สองร้อยหกสิบ ยังเหลือ ยังเหลือค่ากล่อง ยังเหลือค่า เอ่อ bubble ตัวนี้จริงๆไม่ต้อง bubble ก็ได้นะฮะ แพ็คถุงก็ได้จะได้เบาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตี สามร้อย ไปเลย สองร้อยหกสิบ ก็เหลือ สี่ร้อยสี่ ยังกำไรมาร้อยหนึ่งนะฮะ สินค้าที่ไปเจอในร้านสะดวกซื้อนะครับ เจ็ดสิบห้า บาทไม่ถึงด้วย เพราะฉะนั้นชิ้นนี้นะ ได้กำไรขำๆไปร้อยหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญครับ อย่างเจ้านี้ครับ เขาขายมาได้แล้ว สิบสาม โซ เห็นไหม สิบสาม โซ แปลว่าขายดี คือเน้นกำไรไม่มากร้อยหนึ่งแต่ถามว่าร้อยหนึ่งก็ขายดีกว่าขายในเมืองไทยอีกนะ แต่ได้ feedback จากลูกค้าครับ เพื่อทำให้ร้านเราเนี่ยมี feedback ที่มากขึ้น แล้วก็ทำให้เอ่อเพิ่มความน่าเชื่อถือทำให้เราขายของชิ้นอื่นๆ ได้ง่ายขึ้นไปอีกนะครับ นี่คือสินค้าชิ้นแรกนะครับผมขอเฉลยได้ที่โค้ด เอ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เค ห้า นะครับ อ่ะมีคำถามนะครับมาจากท่านที่จะชำระค่าเรียนว่าที่นี่โอ๊ตออนไลน์เราจะดูแลไหมนะครับ ผมก็ได้เอาคำถามนี้ครับไปถามเพื่อนๆในกลุ่ม eBay โอ๊ตออนไลน์นะครับว่ามีเพื่อนมาถามนะถ้าชำระค่าเรียนแล้วจะทิ้งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ชมได้เลยครับ ท่านแรกคุณส้มเนี่ยอยู่กับผมมา สาม สี่ ห้า ปีแล้วนะ ผมจำไม่ได้แต่นานมากครับ ดูแลดีค่ะอ่ามานานแล้วครับทุกวันนี้ยังตอบยังแก้ปัญหา eBay ขอบคุณ คุณเออยู่มาสองปีนะครับอ่าก็ไม่ทิ้งกันนะครับ คุณเอ่อน้อยไม่รู้แหละอ่านว่าอะไรนะครับ ก็อยู่มาปีสองปีก็ยังถามได้นะฮะน้องคนนี้นี่ขยันมากลงทั้ง eBay Amazon เลยนะครับสองปีอ่าการันตีให้นะครับ นี่คนนี้หลายปีแล้วก็ยังปรึกษาได้ตลอดนะครับ นี่ลงครั้งเดียวถามได้ตลอดชีพนะครับเขาบอกว่าไปที่อื่นมาเกินปีก็ทิ้งแล้วค่ะ ไม่ได้บอกว่าที่ไหนนะ ไม่ต้องเอ่อมันดราม่านะครับอ่านี่เพื่อนๆลงบอกแจ้งลง <laughs> มีขั้นไหมครับนี่บอกว่ามีดูแลนะฮะแล้วก็คนนี้ก็ก่อนโรงเรียนครับ ตอนยังไม่จ่ายคอร์สถามฮะอ่า เสร็จแล้วหลังจากที่เรียนแล้วก็บอกว่าเป็นที่ปรึกษาใช้ได้แล้วกันนะ <laughs> อ่า แล้วก็ตัดสินใจลงนะครับ แล้วก็ถูกคนมากๆอ่าสอนดีจำง่ายนะครับ อืมนี่กว่าจะทำจริงก็ผมก็บิ้วปีที่สองถึงเริ่มทำนะ แล้วก็ส่งคลิปต่ออ่าดูแลอย่างต่อเนื่องนะฮะส่งคลิปวิดีโอกระตุ้นให้เราลงทำตลอดนะครับ นี่ก็คือเพื่อนๆในกลุ่มนะครับหวังว่าจะมั่นใจการดูแลของโอ๊ตออนไลน์มากขึ้นนะครับ ก็ขอเชิญเพื่อนๆนะครับ สมาชิก eBay เก่าๆของโอ๊ตออนไลน์นะครับ แจ้งผมมาได้นะครับที่ แอท โอ๊ตออนไลน์นะครับ ไลน์ แอท โอ๊ตออนไลน์ เพื่อเข้ากลุ่ม support นะครับ เราจะดูแลซึ่งกันและกันทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็ผมนะฮะช่วยกันทำให้เราประสบความสำเร็จบน eBay ไปด้วยกันรุ่นพี่ก็จะมาโชว์อวดนะฮะว่าเฮ้ยคุณทำได้นะ รุ่นน้องก็เข้ามาบอกว่าผมลงแล้วนะฮะมือใหม่เนี่ยต้องแบบลงทุกวันนะฮะเราจะมีกำลังใจไปด้วยกันดีกว่าทำงานคนเดียวนะครับ ก็แจ้งเข้ามาได้เพื่อขอเข้ากลุ่ม eBay ของโอ๊ตออนไลน์นะครับอ่ะเรามาดูสินค้าชิ้นที่สองอีกนะครับ อันนี้ก็คือเจอในร้านสะดวกซื้อเหมือนกันนะครับ แปดจุดแปดห้า เหมือนเดิมฮะ ค่าส่ง สิบสอง นะฮะสำหรับผู้ขายรายนี้นะครับ เป็น Lemon Lime Salt เพื่อนๆลองเดาดูแล้วกันนะ อะไรไม่ยากหรือลองไปเดินตามร้านสะดวกซื้อได้เลยนะครับ เหมือนเดิมฮะ สี่ร้อยสี่ นะครับ ชิ้นนี้อาจจะบวกคือตัวของมันเองอ่ะหนึ่งร้อยกรัมแล้ว อาจจะขีดนิดๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ไปเช็คได้ที่ไปรษณีย์ไทยอาจจะบวกค่าส่งเพิ่มอีกสักนิดนึง อาจจะเป็นสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ ค่าส่งก็จะกระโดดขึ้นมานิดนึงนะครับอ่าที่เดี๋ยวรอเขาโหลดก่อน โอเคนะฮะสามร้อยยี่สิบห้านะครับ แต่ เราเก็บลูกค้ามา สี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็ค่าสินค้า สองร้อยเก้าสิบแปด นี่เหลือๆเลยผมบอกเลย ค่าสินค้านะ ร้อยหนึ่งไม่เกิน จะเก็บค่าส่งชิ้นนี้เผลอๆกำไร สองร้อย ด้วย นี่แล้วก็ขายมาแล้วสี่โซก็ใช้ได้อยู่ ประดับร้านไว้ไม่เสียหลายครับ ประดับร้านไว้ไม่เสียหลายนะครับ แต่พิเศษนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แชร์เครื่องมือด้วยของโอ๊ตออนไลน์สมาชิกนะครับผม สามารถขอเฉลยอย่าลืมนะอย่าขอในกลุ่มนะครับ ขอมาที่ ไลน์ แอดนะครับ แอด สาม เอ่อ เอ สามศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง แอล หก นะครับ ผมผมสัญญาแล้วว่าคนที่เรียนกับผมเนี่ย เราจะต้อง success ไปด้วยกัน มีทั้งกลุ่มดูแล มีทั้งไอเดียหาของให้นะฮะ การันตีเลยว่ารับรองเลยว่าเรียนกับโอ๊ตออนไลน์นะครับ คุณต้องประสบความสำเร็จให้ได้ อยู่ที่ตัวคุณด้วยนะ อยู่ที่ตัวคุณรู้แล้วผมมาเต็มที่อยู่แล้ว คนไหนสนใจฮะ ขายของทิ้งท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม ศูนย์หกหกหนึ่งห้าเก้าเก้าสามเก้าเก้า ไลน์ แอด แอด โอ๊ตออนไลน์ ส่วนเพื่อนๆที่ไม่อยากเรียนนะฮะ แต่ว่าเออช่องนี้มีประโยชน์ แต่จริงๆคนเรียนด้วยนะ ฝากติดตามครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ของโอ๊ตออนไลน์ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ ยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรละ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ